อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กำชับหน่วยงานในสังกัดสร้างความเชื่อมั่นกับชาวต่างชาติถึงการทำงานของรัฐบาลเพื่อสร้างความเข้าใจที่ดีและทัศนคติที่ดีต่อประเทศไทยค่ะ นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เปิดการสัมมนาบูรณาการด้านการประชาสัมพันธ์ต่างประเทศเรื่องการขับเคลื่อนแผนประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์เสริมสร้างทัศนคติที่ดีต่อกลุ่มเป้าหมายต่างประเทศสู่การปฏิบัติจัดโดยสำนักการประชาสัมพันธ์ต่างประเทศกรมประชาสัมพันธ์
อันดับแรกขณะนี้เนี่ยเราต้องสร้างความเข้าใจให้กับต่างชาติว่าสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในภาวะที่สงบ นะครับถึงแม้จะมีการประกาศกฎอัยการศึกก็ตามแต่กฎหมายต่างๆนั้นไม่ได้นำมาใช้ทั้งหมด นำมาเพื่อควบคุมสถานการณ์ขณะนี้ด้านการเมืองถือว่าอยู่ในภาวะที่พึงพอใจระดับหนึ่งทุกฝ่าย หยุดนะครับความแตกแยกหายไปแน่นอนความแตกต่างทางความคิดอาจจะยังมีอยู่แต่ทุกคนเข้าใจร่วมร่วมกันว่าบ้านเมืองต้องการความสงบที่จะก้าวไปข้างหน้าให้ได้ไม่เช่นนั้นแล้วเศรษฐกิจเราก็ล่มสลายแต่ขณะนี้ถือว่าสถานการณ์เป็นที่น่าพึงพอใจ
สำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนาเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานในกำกับดูแลของกรมประชาสัมพันธ์ เช่น สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต หนึ่งถึงแปด สำนักข่าวแห่งชาติ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนแผนประชาสัมพันธ์กลุ่มเป้าหมายต่างประเทศสู่การปฏิบัติ